สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดช่องมุ้งจีบ เจ แอน เจ โอ วัน Official ด้วยค่ะเด้อ มื้อนี้ เจ แอน มาติดมุ้งจีบให้อีหล่า
มาวัดมุ้งจีบแล้วก็จะมาติดกลางเดือนนะคะ
แม่น แม่นค่ะ แล้วสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ต้องการ มุ้งจีบสามารถติดต่อ พี่แอนได้ที่
ศูนย์แปดสี่เก้าสองสองเก้าห้าเจ็ดห้า หรือเพจนะคะ ร้านมุ้งลวด บานเลื่อนกระจกอลูมิเนียม หรือช่อง TikTok มุ้งจีบเจแอนนะคะ
อ๋อ
ช่อง YouTube ก็มีค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ กะมื้อนี้พี่แอนเพิ่นมาฝากช่องให้ผู้ติดตามขึ้นหลายๆ แล้วก็ขอฝากช่อง เจ แอน มุ้งจีบ เจ แอน เจ โอ วัน Official นะคะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ต้องการมุ้ง
มุ้งจีบ
จีบอีหลี สามารถติดต่อพี่แอนได้โดยตรงเลย
อืม ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ
ขอบคุณค่ะ